ข่าวด่วนทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์อาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดัง ออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนะครับที่ได้อ่านข้อความของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แล้ว ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อย่างแน่นอนครับ สนับสนุนคนไม่ผิดจริง ๆ ครับ อาจารย์บิ๊กครับทุกคนได้เปิดเผยเนี่ยบอกว่าปีก่อนน้องมาเรียนเอาสังวาสลำเพลิน ปีนี้น้องมาเรียนสังวาสลำกรอนสิเอาให้ได้ทุกทางอีหลี สู้ๆเด้ออีหลานะครับคำนี้ใช้ได้กับน้องสาวคนนี้จริงๆ ความกล้าพัฒนาสู่ความเก่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ นี่คือข้อความของทุกคนที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยได้เขียนเอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองครับ พร้อมทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับ บอกว่าจะเอาทุกทางจริงๆสำหรับกรลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสู้ๆเด้อน้องหลานะครับคำนี้ใช้ได้กับน้องสาวคนนี้จริงๆ ความกล้าพัฒนาสู่ความเก่ง โอ้โห นี่คือจากปากอาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังครับ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นั่นเองครับ และพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ภูมิใจในตัวเด็กผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าก่อนหน้านี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ น้องเคยไปเรียนสังวาสลำเพลินกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นั่นเองครับ เพื่อที่จะเอามาต่อยอดบนเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง พัฒนาความเก่งของตัวเองมาโดยตลอดนะครับ สู่การออกเพลงสาวสำน้อยคอยฮักครับทุกคนที่โด่งดังเปรี้ยงเป็นพลุแตกนะครับเรียกได้ว่าดังไปทั่วโลกครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็แห่ cover กันนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินดังๆต่างๆ ดาราต่างๆ ก็นำแผ่นเสียงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเล่นกันเยอะแยะมากมายทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ลำไยไหทองคำครับ คุณนุ้ยสุจิราพิธีกรชื่อดังครับ รวมถึงพิมรี่พาย แล้วก็อีกหลายๆคนครับทุกคนที่นำแผ่นเสียงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเล่นครับทุกคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆในตอนนั้นครับ และท่ามกลางหลายๆ คนผู้หลักผู้ใหญ่ครับที่ออกมาชื่นชมอุ๋งอิ๋งว่าน้องลำเพลินเนี่ยเพราะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็ถือได้ว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เคยออกมาชื่นชมน้องด้วยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีเพดานที่สูงมากๆ คือน้องเก่งอยู่แล้วครับทุกคนแค่ฝึกฝนนิดๆหน่อยๆเท่านั้น ก็จะทำให้น้องเนี่ยไปได้ไกลมากๆ และคราวนี้ครับทุกคนอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะไปเรียนลำกรนี่เพื่อต่อยอดบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าในเรื่องของการเรียนเรื่องของการลำต่างๆครับทุกคนมันก็จะมีหลายแขนงเนาะมีลำเพลินลำกรอนลำซิ่งหลายลำมากๆครับทุกคนแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องจะเอาให้ได้ทุกทางจริงๆ และน้องพัฒนาตัวเองเพื่อใครเลยครับทุกคนถ้าไม่ใช่ เอฟ ซี แฟนคลับที่คอยเชียร์น้อง แล้วก็คอยสนับสนุนน้องมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเห็นหรือยังครับทุกคนว่าน้องทำเพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับจริงๆครับทุกคนก็ถือได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับเริ่มจากความกล้าพัฒนาสู่ความเก่งนั่นเองครับทุกคนอย่างที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ได้พูดเอาไว้เลยตรงๆตัวเลยว่า หากวันนี้ไม่มีความกล้า ต่อไปเนี่ยเราก็จะไม่มีความเก่งนั่นเองครับทุกคนเนาะตรงๆตัวเลยและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเคยพูดเอาไว้ด้วยนะเวลาที่เจอน้องๆที่มาสมัครหลังฮ้านหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องจะบอกน้องๆทุกคนเสมอว่าต้องกล้าแล้วก็อย่ากักความฝันของตัวเองครับใส่ให้เต็มที่แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยจะดีเสมอนั่นเองครับทุกคนนี่คือสิ่งที่น้องได้พูดเอาไว้กับน้องๆที่มาออดิชั่นหลังฮ้านหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับทุกคนเก่งมากแล้วก็เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเนี่ยก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเพราะว่าน้องเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองจริงๆนะทุกคนก็คือมีอะไรก็คือฝึกเรียนฝึกร่ำเรียนตลอดนี่คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จริงๆนะครับสำหรับลูกสาวก็ถือว่าปังมากๆแล้วก็อาจารย์บิ๊กภูรินทร์เขาก็ไม่ได้ออกมาชมใครง่ายๆแบบนี้นะแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งที่อาจารย์บิ๊กภูรินทร์ออกมาเปิดเผยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่หยุดพัฒนาแล้วก็ไม่เคยเอาเปรียบคนดูนะครับอาจารย์บิ๊กภูรินทร์เผยว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนที่แกะเพลงได้เร็วมากๆสองวันเนี่ยสามารถแกะเร็วกว่าอาจารย์นักดนตรีอีกนะทุกคนน้องสามารถแบบโอ้โหร้องเพลงบนเวทีได้ อันไหนที่เป็นไวรัลต่างๆนะทุกคนก็ถือว่าปังมากๆเลยทีเดียวครับแล้วก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเนาะนี่แหละน้องเคยพูดเอาไว้ว่าลาเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับนอกจากเสียงเพลงเสียงร้องเสียงลำนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็วันนี้เราได้ทราบแล้วเนาะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะไปเล่าเรียนครับกับทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับทุกคนเป็นลำเป็นลำกลอนเนาะเป็นลำกลอนเป็นอีกแขนงหนึ่งที่จะเอาไปใช้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อาจจะเป็นลำเรื่องต่อกรอะไรประมาณนั้นแหละครับทุกคน พัฒนาตัวเองไม่หยุดจริงๆสำหรับเด็กคนนี้ต้องยอมรับจริงๆนะทุกคน นะหลายคนบอกว่ารักนางเพราะว่านางเป็นแบบนี้แหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟโอ้โหปรากฏว่า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนี่คือแตกตื่นสุดๆวินาทีที่น้องปรากฏตัวนะครับวันนี้ทางด้านพ่อการชัยวิไลศิลป์ครับทุกคนก็ได้มีการอัปเดตนะครับให้กับพวกเราเนี่ยได้ดูกันวินาทีที่น้องนะครับไปเจอพี่ๆรถแห่ซึ่งวันนี้เอาโปสเตอร์ด้วยนะครับเอาโปสเตอร์คายอ้อไปให้พี่ๆรถแห่ใจบุญสาวด้วยใช่ไหมอันนี้อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกับไปทำหน้าที่แทนพ่อโจเออนะครับทุกคนน่ารักมากๆนี่แหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไม เอฟ ซี แฟนคลับถึงให้การสนับสนุนน้องขนาดนี้นะครับไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็แล้วแต่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็พร้อมที่จะ support สนับสนุนอย่างวันนี้ก็มีนะครับแตกสวดๆบันเทิงศิลป์ครับทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ เตรียมปูเสื่อรอได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสไปส่องความเคลื่อนไหวให้กับแฟนๆแล้วเขาก็บอกว่ามีนางเอกดาวค้างฟ้าด้วยนะไม่รู้ว่าใครเป็นนางเอกดาวค้างฟ้าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็นะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับวันนี้ก็รอลุ้นกันว่าจะมีใครมาร่วมบ้างนะครับกับ คอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับแตกสวดบันเทิงศิลป์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยครับทุกคนที่ออกมาเปิดเผยนะครับเรื่องราวสุดประทับใจของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอย่างที่บอกว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วเชื่อว่าทุกคนเนี่ยภูมิใจในตัวน้องเป็นอย่างมากเลยเนาะทุกคนคือมิมเองยังภูมิใจเลยว่าเฮ้ยน้องแบบไม่หยุดพัฒนาตัวเองจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับวันนี้ก็จากปากอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับทุกคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวนะครับให้แฟนๆเนี่ยได้รับฟังกันนั่นเองครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าอุ๋งอิ๋ง เรียนรำกรกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สองทุ่มเนาะวันนี้เรามีนัดกันนะครับ เรามีนัดกันนะครับทุกคนที่ช่องพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับวันนี้ ที่ช่องพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับไปเจอกันนะครับทุกคนนะอย่าลืมแล้วก็ห้ามพลาดเลยวันนี้นะครับไม่มีบัตรเข้าชมด้วยแต่ใครอยากจะซื้อบัตรเท่าไหร่ก็แล้วแต่กำลังของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับให้กับอิมด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อจากนี้นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยนะครับ